สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้ก็จะไปไหน วันนี้นุ่นจะพาไปไหน
เขาจะไปคอกวัวนะ
ฮันเน่แล้วก็มีตัวน้อยๆมาด้วย
โอ้ย แต่นี่จะเป็นคอกใหญ่ถ้าฝั่งนี้
ข้อไก่
ฝั่งนั้นจะเป็นคอกเล็ก
อันไหนเพิ่งทำอันนี้เหรอ
อันนี้ทำได้ประมาณสี่ปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่พี่ชายบวช
อืม
บ้านนี้เพิ่งเสร็จได้
บรรยากาศน่าอยู่มากๆเลย
เพิ่งขึ้นบ้านใหม่เมื่อตอนมกราเนี่ย
โอ้
อันนี้เป็นบ้านของพี่คนที่สองที่แกมาเอารถเมื่อกี้
อ๋อพี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อันนั้นเป็นพี่ชาย
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่อยู่เกิดย่าไปไหน
<laughs> อ๋อลืมควายตัวหนึ่ง <laughs> พี่แกลืมควายตัวหนึ่งนะครับทุกคน ฝนก็เพิ่งหยุดตก
เออ อันนี้ฝนมัน
ว้าว
ตกอะมันก็แฉะหน่อย
อันนี้ทำอะไรกี่ปีแล้วอะ
ฮะ
อันนี้กี่ปีแล้วอะ
อันนี้ค่ะสร้างมาตอนแรกอะสร้างแค่ฝั่งนี้ตอนแรกจะมีแค่ตรงนี้
ฝั่งนี้
สร้างมาแล้วก็ แค่ปลูกไม้แค่นี้แหละแล้วทีนี้ก็เริ่มขยายมาต่อเป็นเหล็กมาต่อเป็นเหล็กไปข้างหลังแล้วก็สร้างคอกนี้ขึ้นมา
ขยาย พอดี ดีนะเราวันนี้เราไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงมา
อันนี้เพิ่งสร้างคอกเล็กนี้เพิ่งสร้าง ฝั่งนี้จะเป็นฟางของพ่อ
อ๋อ
ฝั่งนี้จะเป็นของพี่ชายบ้านเรา
ขอพี่ เยอะอยู่นะ
ใช่เนี่ยฟางของพี่ที่เพิ่งเอามา
อืม อ๋อ
มาใส่ไว้ตรงนี้
เก็บ
อันนี้เป็นควายพ่อ ที่ รอขุน
เราคุณ
ใช่ก็จะมีคอกฝั่งนั้นด้วย คอกติดบ้าน อันนี้กากข้าวโพดเขาเพิ่งเอามาลงให้เมื่อวาน
อะไรนะ
กากข้าวโพด
กากข้าวโพด
ใช่ที่หนูไปเอาเสริงสางอะ
เออเองขับไปเอาเลยนี่
เข้าไปเอาแล้วก็ อันนี้เขาเอามาส่ง
อ๋อ
ถ้านี้ก็จะเป็นของเจโบที่ไว้ที่เขาเลี้ยง
ของพี่โบ
อันนี้จะเลี้ยงถ้าเป็น
ไอ้ตัวนี้น่ารักอ่ะไอ้สีดำๆอ่ะ
ถ้าเป็นสองตัวนี้จะเป็นของหนู
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงเหมือนกัน
ตะมูตะเมีย อุ้ย
มันก็จะมีแค่นี้
ได้ปล่อยออกไหมอ่ะหรือว่าจะเลี้ยงในนี้เลย
เลี้ยงแบบนี้เลย
ขี้ควายเอาไปทำประโยชน์ได้นะเนี่ยไปใส่ปุ๋ย ใส่นาฮัลโหล
ก็ถึงหน้าใส่ปุ๋ยนา ก็
เอาไปใส่
ใช่ ก็ใส่เราจะเอารถไถดันดันเอาเลย
อ๋อข้อมันยาวอยู่เนาะ
ถ้าอันเนี้ยจะเพิ่งทำใหม่นะ
อันนี้ที่เพิ่งทำใช่ไหมอะที่ถ่ายคลิปลงวันนั้นอะใช่ไหม
ไม่เสร็จ
จะซื้อ ซื้อมาใหม่อีกไหมหรือว่าขยาย
ก็จะขุนแบบ หนึ่งล็อตก็คือเราจะขุนเป็นล็อตหมายความว่าล็อตเนี้ยเราซื้อมาได้ยี่สิบตัวซื้อมาครบครบยี่สิบตัวแล้วก็เอามาลงคอกยี่สิบตัวเราขุนขุนไปประมาณสองสามเดือนอย่างเงี้ยพอมันได้ราคาแล้วก็จะปล่อยปล่อยทีเดียวเลยยี่สิบตัว
ปล่อย ว้าว อยากเล่นน้ำไหม ทำไม
อันนี้ถ้าเราขุนอะเราจะเลี้ยงแต่ในนี้เลยก็คือ กินอาหารตรงนี้มันก็อยู่แต่ในนี้ถ้ามันร้อนก็คือให้มันนอนน้ำอย่างเงี้ย
นอนน้ำทำสระน้ำให้ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ ก็ให้มันนอนน้ำแล้วก็จะมี
มีต้นกล้วยด้วย
มีต้นกล้วยด้วย
ที่ระบายน้ำอยู่
อ่ะทำไมต้องเอาต้นกล้วยใส่อ่ะ อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็น
แห
อาจจะเป็นแบบเพิ่งทำใหม่แล้วก็ต้นกล้วยล่าง เฮ้ยแต่ว่าดีอ่ะ อันลงเก็บฟางใช่ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นของลุงขุนควายเหมือนกัน
ของลุง ว้าว
ขุนวัวขุนควายเหมือนกันลุงจะทำก่อนแล้วก็พ่อหนูเพิ่งทำ เพิ่งเริ่มทำก็ลงทุนครั้งแรกมันก็หมดเยอะนะ
หมดเยอะ
เพราะว่าควายเราจะเอาตัวประมาณสองหมื่นแปด อยู่ราคาประมาณเนี้ยสองหมื่นแปดสามหมื่นก็คูณไปยี่สิบตัวมันก็ตกอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทนะต่อหนึ่งล็อตไหนจะค่าหัวอาหารกากข้าวโพด
ข้าวฟาง
ค่าน้ำค่าไฟค่าฟางมันก็ตกเยอะนะเพราะว่า
ตกเยอะอยู่
เราขุนเยอะ แต่อันนี้ก็จะเป็น นาข้าวทั้งหมดเลย
นะ
ยาวไปประมาณ
บรรยากาศดีมากๆเลย
กิโลหนึ่ง
ว้าว
ตรงนี้ก็ยาวสุดนั่นสี่สิบไร่แค่ตรงนี้ แต่เนี้ยเราจะทำแบบมาตรฐานหน่อยเพราะว่าเราจะใช้เป็นเหล็ก แล้วก็รางใส่เราจะเทปูนหมดเลยถ้า มีงบ แกก็จะเทหมดนี่แหละแต่เหมือนกับว่าทำหมดเยอะแล้วอ่ะช่วงนี้เหล็กมันแพงอ่ะ
ใช่
ก็เลย ได้แค่นี้แหละ
แต่แบบนี้แต่แบบนี้มันก็ดีนะเวลาแบบ ควายมาในเนี่ย
ตรงนี้จะเทไว้แค่แบบให้มันยืนกินหัวอาหารอ่ะมันจะได้ไม่ต้องแฉะตรงนี้แค่มันยืนกิน
แต่แบบ ไม่ต้องเทมมากมันก็เหมือนเป็นธรรมชาติดีตรงเนี้ย
อืม อันนี้ก็หัวข้อกากข้าวโพดอันนี้ก็หัวอาหารที่เอามา
รอหนูด้วย ว้าว
ลง
แต่ก็ลืมๆแล้วก็หมดเยอะอยู่นะ
หมด แปดแสนได้อะครั้งแรกเลยอะ
ครั้งแรก
อันนี้ฟางนาปังที่เอามาอันนั้นจะเป็นฟางนาปีที่อัดเองเพราะว่ามีเครื่องอัดฟาง
ปี แต่รู้สึกว่านี่มันก้อนน้อยกว่าเนาะ
บอก
ก้อนน้อยกว่าของเองไหม ใช่ไหมอะ
น่าจะใช่
เพราะว่ามันเป็นแบบ ว้าย ความจริงพี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอก
อันนี้มันท้องเนี่ยมันไม่คลอดสักทีเนี่ย ตัวใหญ่มาก
<laughs> มัน มันถึงเวลากำหนดมันยังไง
ใกล้ๆแล้วแหละ
ชื่ออะไร
นี่น้องบานี่ค่ะ
อะไรนะ
บานี่
เบลนี่
ตัวแรกอะที่หนูซื้อ
ว้าว น้องเบลนี่ <laughs> ไอตัวนี้ทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
จะทำอะไร
รวมๆแล้วก็น่ารัก
หมดเยอะ
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรอะ
เรียกมันแต่อีทุเรียนแต่มันไม่ให้จับดอกตัวนั้นเพิ่งซื้อได้ประมาณสองอาทิตย์ กว่าๆตัวละหมื่นห้า ตัวแค่นี้
แล้วก็มาขุนเลี้ยงเอา
ใช่ให้เช้า เช้าเย็นให้กับข้าวโพดกับหัวอาหารถ้าตอนเที่ยงก็จะเป็นพวกฟางกับข้าวโพด
อ้อ
อันนี้ก็จะเป็นของพ่อถ้าเราอันนี้
ของพ่อ
ส่วนนี้ก็จะเป็นของพี่ชายหมดเลย ของพี่ชายแล้วก็ของนั้นก็ของพี่ชาย
เยอะ
เหมือนกับว่าซื้อมาขายไป
เปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่แต่ช่วงนี้ตลาดมันปิดมันก็
ๆ รอก่อน
ไม่ออกมันก็อยู่กับที่
รอก่อน
ก็ ตอนที่มันยังไม่เป็นโรคอ่ะมีแค่โควิดเนาะก็ยังมีว่าเจ้าใหญ่ๆเขามารับซื้อ ในบ้านเนี่ยในโคกเลย
อ่า
เราก็แค่หาว่าเราต้องการตัวผู้ขนาดไซส์ราคาเท่านี้เท่านี้นะ เราก็หาส่งให้เขา แต่นี่มันทั้งโรคโควิดแล้วก็โรคกับสัตว์ด้วยมันก็
ก็เลยต้องพักก่อน
ใช่
พัก
ในหมู่บ้านหนูก็มีเป็นนะ
หมู่บ้านนี้จะเลี้ยงพวก วัวควาย
วัวควายเยอะ
เยอะ บ้านที่แม่งมองไปข้างหลังแบบบรรยากาศดีมากอะแบบก็ทุ่งนาอะ
อืม
ทาสีแบบเข้ากับบรรยากาศมากๆเลย
อันนี้มันก็ทุ่งนาอยู่สบาย มันก็เย็นดี
อันนี้ไปวิ่งรถเออวิ่งดินได้กี่รถนะฝนตกก่อน
ยี่สิบ วิ่งถึงบ่ายสองเอง
ฝนตกก่อน
ฝนแบบตอนแรกอ่ะมันฝนแล้วแล้วทีเนี้ย พอหนูเอามาเททุ่งนาหนูให้พ่อเนาะแค่รถเดียวเนาะแล้วทีเนี้ยพอมาถึงทุ่งนาแดดออกคือห่างกันแค่เนี้ยแต่ฝั่งเนี้ยแดดออกแต่ไอ้ฝั่งหนูที่หนูขุดอะฝนมันตก
อ่ะ
หนูก็เลยกลับไปเอาอีกเที่ยวนึงพอกลับไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งเท่านั้นเลยมาแบบหนักมากทั้งลมทั้งฝนแบบมันหนักมากเลยอะจนแบบ กลัวนะว่ามันจะติดอะแต่ลมก็ไม่ได้ติดพอ
ไม่ติด
ก็ออกมาสักพักหนึ่ง นั่งรอสักพักมันก็ไม่หยุดอ่ะก็เลย
เออ
กลับบ้านแล้วก็ไปเอาจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
กับย่าหนู
ไปพี่โบเปิดร้านน้ำด้วย
เมื่อก่อนหนูขายตอนแรก
หนูขาย
บอกพ่อว่าอยากขายพ่อก็เลยทำให้
ต่อด้วย
ทีนี้ก็ หนูก็ไม่ทำหนูก็ไม่ขายก็พี่โบขายเอง
นะคะทุกคน
ก็หนูก็ไปวิ่งงาน
เออดีแล้ว เรื่อยๆนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ถ้าเกิดพูดผิดว่าไม่ถูกใจใครก็อย่าโกรธอย่าว่ากันเนอะก็แบบไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะเนาะก็ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ นุ่นหันมาหน่อย ทำไมยิ้ม
ดำ
เออในเสียตรงเนี้ยดำ <laughs> จริงๆมันไม่มีเสียง ไปตรงนู้นไหม
ไอโฟนใจร้าย
<laughs> โอ้ยฝุ่นใจได้จริงๆยิ่งตั้งค่าแบบ
ถ้าไม่มีแสงจริงๆนี่แบบ
ไม่ได้เลยอะ
drop ไปเลย
หนึ่งสอง ได้ โอเคหนึ่งสอง โอเค บายนะคะทุกคน บ๊ายบาย